ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ กับผมอัดธัญพัฒน์สำราญใจนะกับคู่หูมหัศจรรย์ ของบริษัท World Class Innovation นะหรือ WCI นะครับ วันนี้ผม บุกเข้ามาถึง สวนลำไยแห่งหนึ่ง เป็นที่ไหนอย่างไร เดี๋ยวเราคุยกับเจ้าของสวนที่ได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ของเราได้เลยนะครับน้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงครับน้องแอร์ชื่อจริงว่า
แอร์ครับ ชานรงค์ครับ
คุณชาญณรงค์นะครับ หรือน้องแอร์นะน้องแอร์เป็นเจ้าของสวนที่นี่แหละนะครับ
ครับผม
แล้วก็ทำ อันนี้คือลำไย
ใช่ครับ
ตรงนี้พื้นที่ไหนยังไงครับ
โป่งน้ำร้อนครับวันใหม่
โป่งน้ำร้อนบ้านใหม่นะครับ
ครับ
จังหวัดจันทบุรี
จันทบุรี
นะครับ เห็นว่า นะครับ สวนแห่งนี้นะครับ น้องแอร์ ใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเราเนี่ยมาต่อเนื่อง
4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้ว 4 ปีแล้วนะครับ ใช้มาตลอด 4 ปี เอาจุดเริ่มต้นเลยว่าทำไมน้องแอร์ถึงได้รู้จักไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้แล้วทำไมถึงได้ใช้ยังไง
เพื่อนเพื่อนของแม่ครับเขาเข้ามาที่บ้านฝนก็ตกทางมันก็ลำบากก็เขาเอาตัวนี้แหละมาขาย
เขาตัวนี้มาขายเพื่อนของแม่นะ
ครับ ครับแม่ก็ด้วยความเกรงใจก็เขาขับรถเข้ามาไกล
ขาย อ๋อซื้อด้วยความเกรงใจ
ใช่หนึ่งลัง
ซื้อด้วยความเกรงใจเนี่ยหนึ่งลังหนึ่งลังนี่หมายถึงไอเนี่ย
ครับผมหนึ่งลัง หนึ่ง
12 ขวด
12 ขวด12 ซอง
ไอนี่10 World Plant สูตรไอออนเนี่ยนะครับ
12 ขวด12 ซองใช่ครับ
12 ซองเวิร์แพนไฮโดรซาน12 ขวด
ใช่
ซื้อด้วยความเกรงใจ นี่ซื้อด้วยความเกรงใจนะ ตอนนั้นกี่บาทจำได้ปะ
ตอนนั้นจะประมาณ13,000หรือ
13,000ครับซื้อด้วยความเกรงใจ
13,000 หรือ 14,000เนี่ยครับผม
<laughs> แล้วซื้อมาแล้วเป็นไง
ซื้อมากองไว้ครับ
ซื้อมากองไว้
ใช่ด้วยความเกรงใจก็ไม่
ด้วยความเกรงใจไม่ใช้
ได้ใช้ครับ
ทำไมถึงไม่ใช้ เพราะว่ายังไงก็คือยัง
มันมีตัวอื่นที่มันดีกว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับคิดว่าของเราดีอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อคิดว่าของที่ใช้ดีกว่าอยู่แล้ว
ใช่
แต่ก็ซื้ออย่างเงี้ยซื้อความเกรงใจเฉยๆไม่ได้กะจะใช้
ไม่กล้า ครับ ใช่
แล้วยังไงถึงได้ใช้มันเป็นยังไง
มันเอามาลองกับลำไย แบ่งใช้ครับ
อ๋อ
พี่เขาก็แหละพี่คนที่เอามาให้ลองเนี่ยเขาก็ย้ำว่าลองแบ่งดู
ลองแบ่งส่วนใช้ไอ้คู่นี้ดู
แบ่ง ใช่ลองไม่เยอะเอาลองสัก1,000 ลิตรอย่างเราพ่น5,000เราลอง1,000ในปริมาณที่เราพ่นเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ย
พ่นพื้นที่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
มันจะแตกครับมันก็จะแตกมีความแตกต่างจากตรงนี้ไหมจากตรงที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
เราก็เลยลองดูซิ
ลองดูครับลองดู
ลองดูซิมันดีนักหนานะปุ๊บพอลองแล้วเป็นไง
การ เวลาเก็บครับอายุการเก็บก็ประมาณ6 เดือน10 วัน
6 เดือน 10 วัน
แต่ที่ไม่ได้พ่นเนี่ยก็จะ
ที่ไม่ได้ผล
6 เดือนเกือบ7 เดือนครับ
อ๋อนั่นหมายถึง
เพราะ ก็จะห่างกัน
ไอ้ตัวตอนแรกที่เราทดลองใช้เนี่ยนะไอ้ชุดที่ทดลองใช้อ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ปรากฏว่า6 เดือน10 วันเก็บผลผลิตได้
ใช่
ไอ้ส่วนที่ไม่ได้ทดลองหรือใช้ปกติของเราไปแต่ก่อนนะ
ไม่ ยังไม่เก็บครับยังให้น้ำเหมือนกันใส่ปุ๋ยเหมือนกันแต่เก็บคนละเวลา
ยังไม่ได้ ต้อง เออ โอ
จะเป็นอย่างนั้นครับ
้ อ่ะแต่ตอนนี้แบบสัมผัสชัดเจนเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็เลย
แล้วผลผลิตล่ะในปีนั้นผลผลิต
ผลผลิตน้ำหนักของอันเนี้ยพื้นอันนั้นผมจำไม่ได้ว่ามันกี่ต้นแต่มัน
เออ
หนักอะครับ
เออ
มันหนักกว่าถ้าเฉลี่ยกันเป็นต้นสมมุติอันนี้50ต้นเนี่ยน้ำหนักก็อยู่ประมาณ
ครับ
กี่ตันนะตอนนั้นผมก็จำไม่ได้ครับมันเยอะกว่าครับถ้า 50ต้นฝั่งนี้กับฝั่งนี้คือต่างกันเลย
แต่ อ่ะ อ่ะ คือไอ้50ต้นที่ทดลองไอ้คู่หูเนี่ย
ครับคือต่างกันเลยน้ำหนักต่างกันครับ
น้ำหนักเยอะกว่าแน่ กับไอ้50ที่ไม่
ครับต่างกัน
ได้ใช้อ๋อต่างกันแน่ๆทีนี้ก็เลย
ใช่
พอเห็นว่ามันดีอย่างนี้ก็เลยใช้ต่อเนื่องมา
ใช่ครับเพื่อใช้ยาวๆมาเลย
ใช้มาต่อเนื่องตลอด4 ปีทีนี้ถามนิดนึงเพราะว่าลำไยเนี่ยมันจะต้องมันใช้เวลา6-7 เดือนที่จะเก็บผลผลิตใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วช่วงเวลาที่เหลืออีก4-5 เดือนในปีหนึ่ง
บำรุง
เราทำไงบำรุง
ใช่
อ่า
ก็มีใส่ปุ๋ยให้น้ำ
แล้วปีที่เก็บปีแรกเลยเนี่ย โอเคผลผลิตได้ดีเยอะจริงละทีนี้หลังจากเก็บแล้วต้นมันเป็นยังไงมั่ง
ต้นเขาจะไม่เฉาครับใบจะไม่หู
ไม่หูเขาเรียกว่าไม่หูไม่
ใช่ ใบจะไม่หูใบมันจะเหมือนต้นไม่ได้เก็บลูกไปครับก็ปกติ
อ่า อื มคือเก็บแล้วก็ไม่โทรมอ่ะ
ใบจะใช่จะไม่โทรม
อ๋อมันโชว์ให้เห็นเลยว่ามันไม่โทรม
ใช่ครับ
แล้วเราทำไงแล้วช่วงที่พักเนี่ยเราบำรุงต่อไหมหรือว่าเรายังไง
ก็บำรุงต่อครับจากปกติ12วันจะฉีดทีนึงก็เหลือประมาณ15วันเดือนนึงก็ประมาณ2ครั้ง
อ๋อ อ๋อนั่นหมายถึงว่าช่วงเวลาที่เราเก็บผลผลิตแล้วเราก็บำรุงต่อเนื่อง
ครับบำรุง ใช่
15 วันฉีดครั้ง
พ่นละอองอย่างเดียวครับไม่ได้พ่นเยอะแยะมากมาย
อ๋อเป็นบางๆให้บำรุงไปเรื่อยๆ
ครับพ่นบางๆอย่างเดียวใช่
บำรุงต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว มันส่งผลให้เราเห็นอะไรมั่งในระหว่างจากการที่เราบำรุงตรงนี้ช่วงพักเนี่ย
ลักษณะของใบเขาครับเขาจะใหญ่กว่าปกติ
อ่ะ ใบจะให้เห็นชัดเลยว่าใหญ่กว่าปกติสมบูรณ์
ใช่อย่างสวนอย่าง เห็นชัดเลยครับอย่างระหว่าง50ต้นกับ50ต้นเนี่ยเห็นชัดเลย
อ่ะ อืม
ว่าความใหญ่ของใบต่างกันยังไง
เออ
จะเป็นอย่างนั้นเลย
แล้วพอหลังจากปีนั้นที่เก็บไอช่วงไอตัวไอเขตทดลองเนี่ยหลังจากนั้นก็ใช้ทั้งหมดเลยไหม
ก็หลังจากนั้นก็ใช้หมดเลยครับ
ใช้ทั้งหมดเลย
ใช้หมดเลยไม่ได้แบ่งแล้วว่า
ทุกสวนมีกี่สวนกี่สวนมีกี่ต้นใช้หมดเลย
ใช่ใช้หมด ครับ
แล้ว ผลผลิตที่มันออกมามันแตกต่างกับที่ผ่านๆมาที่เราเคยทำก่อนหน้า4ปี
น้ำหนักครับน้ำหนักมันเพิ่มมาปกติลำไยมันจะอยู่ประมาณ25-26 ตัน
อืม
ปกติ
จากที่เราเคย
ใช่ครับ
ทำมาในพื้นที่ของเราอะเนาะ
พอใช้มาสักปีที่2เนี่ยมันอยู่ประมาณ30-35 ตันอย่างเงี้ยครับ
จาก
มัน
จาก20กว่า
ใช่
เป็น35 ตันเลยเหรอ
น้ำหนักมันจะขึ้นมาเยอะ
ต้นเท่าเดิมต้นเดิม
ใช่ครับต้นเดิม
<laughs> พื้นที่เดิม
มันก็ไม่ได้ว่ามันต้นมันก็ปีเดียวครับมันไม่น่า
เออ อ่ะ
จะให้ผลผลิตได้อะไรได้ขนาดนั้น
แล้ว แล้วทีนี้การใช้ไอ้คู่หูคู่เนี้ยเพิ่มเนี่ย มันไปทำให้ภาระหรือว่าต้นทุนเราเพิ่มไหมยังไง
มันทำให้ลดลงมากกว่าครับ
ลดลง
ลดลงเยอะครับ
ใช้คู่นี้เพิ่มลดลงยังไงน้องแอร์บอกสิว่า
จังหวะที่พ่นลงพ่นขึ้นใบนะครับ
พ่นขึ้นไป
ผมจะใช้ปกติใช้ขวดกับซองตอนเป็นลูกแต่พ
หนึ่งซองหนึ่งขวดตอนเป็นลูก
อเป็นใบเนี่ยเราใช้ครึ่งขวดกับครึ่งซอง แล้วก็พ่นยาฆ่าแมลงตัวใดก็ได้ตัวหนึ่ง
อ๋อ ต่อน้ำ1,000 ลิตร
ใช่15 วัน
อ๋ออ๋อในช่วงที่พักเนี่ยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับแล้วฆ่าแมลงเราก็ไม่ต้องใส่เยอะครับใส่บางๆสมมติขวดนึงให้ใส่1,000
อ่า
ลิตรเราใส่ครึ่งขวดพอ
อ๋อทุกอย่างก็คือใช้น้อยลง
อย่างละครึ่งไปเลยครับ
อย่างละครึ่งหมดเลย
ใช่
อย่างแม้แต่ไอ้คู่เนี้ยตอนบำรุงเราก็เหลือครึ่งหนึ่ง
ครึ่งเหมือนกัน ครับไม่ใส่ไม่เยอะ
อ๋อแล้ว โรคภัยหรือว่า อาการที่เขาเกิดเคยเป็นปัญหามันเจอเราเจอเยอะไหมในระหว่างที่เราใช้
อย่างท็อปอะไรเงี้ยครับก็ไม่ค่อยมี
อ่า ไม่ค่อยมี
ครับ
น้อยลงอย่างนั้น
น้อยครับ ท็อปลาอะไรพวกนี้ครับก็จะไม่ค่อยมี
อืม ครับ
พวกเพี้ยไก่จงไก่แจ้ก็จะไม่มีมาเกาะครับ
แต่เรา เออ แล้วช่วงการละแต่เราแหละคงราดสารตามปกติเพื่อที่จะกำหนดให้เขาออกดอกเมื่อไหร่ใช่ไหมแล้วมันมีจุดไหนที่มันแตกต่างอีกไหมว่า
ใช่ครับ ครับ
ในระหว่างที่เราทำเราราดสารแล้วเราต่อบำรุงต่อเนื่องยังไงหรือเราไปฉีดเรามีเทคนิคแบบไหนที่ว่าจะเว้นฉีดหรือจะพักฉีดหรือจะเน้นย้ำตรงไหนอีกมีไหมครั้ง
ช่วงเก็บอะครับก็พยายามพ่นให้เขาสักบ่อยๆสักนิดนึง
ช่วงจะเก็บ
ช่วงจะเก็บ ช่วงเก็บเสร็จนะครับหมายถึงบำรุงนะ
ช่วงเก็บเสร็จ อ่ะบำรุง
หมายถึงบำรุงช่วงเก็บเสร็จเนี่ยเรา
ฉีดห่าง
ฉีดบ่อยบ่อยนิดนึงพอต้นเขาเริ่มฟื้นแล้วเนี่ยเราก็ห่างได้
อ๋อ
ครับ
แล้วช่วงที่เขาติดเม็ดติดลูกอ่ะ
ติดเม็ดติดลูกผมก็ยังใช้ครึ่งขวดครึ่งซองอยู่
อย่างครึ่งขวดครึ่งซองอยู่
ไอ้ตอนเป็นดอกสิไม่ใช่เป็นลูก
ตอนเป็นดอก
ตอนเป็นดอกพอเป็นดอกก็ยังครึ่งขวดครึ่งซอง
ครึ่งขวดครึ่งซองอยู่
ใช่แล้วลูกเวลาติดนะครับ
ยังใช่นะ
ปกติลำไยเขาจะมี เป็นตัวเมียสิจะมีสองไข่ขึ้นมา
ครับ อ่า
ลำไยปกติเขาจะติดไข่เดียวก็เป็นลูกหนึ่ง แต่ของผมจะติดขึ้นมาสองไข่เลย
อืม อ่า
ใช่จะติดเป็นสองไข่
อ๋อ
ก็ลำไยก็จะขึ้นมาแฝด
ครับ
เป็นคู่เลย
เป็นคู่เลย
ใช่
แล้วไอ้ที่เขา
แล้ว
ว่ามันมีขี่ตรงขี่ตาเยอะๆเป็นไง
ขี้ตาก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับไม่ค่อยมีขี้ตาเลย
ฮะ ไม่ <laughs> แทบจะไม่ได้เจอเลยใช่ไหม
จะไม่เห็นครับ
นี่แทบจะไม่ได้เจอเลยแบบมองหายากมากนะครับขี้ตาแต่ว่านี่แต่นี่คือสิ่งที่ทำให้น้องแอร์เนี่ยมั่นใจใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่เนี้ยมาตลอด4
ขี้ตาไม่ค่อยมี ใช่
ปี ซึ่งแต่ละปีแต่ละปีอย่างที่บอกนะครับจากปกติเคยเก็บได้ประมาณ20กว่าตัน ตอนนี้เป็นปีละ30กว่าตันเดี๋ยวนี้ตันกี่บาทโลเท่าไหร่ที่ขายไป
โล 40อะครับตอนเนี้ย
โล 40
40
ตันหนึ่งก็ประมาณ40,000
ครับตัน 40,000
ครับ ลงคูณเอาเองนะครับลงแต่ว่าอย่างกลับมาที่ตรงเมื่อกี้ที่ผมถามน้องแอร์ไปว่า มันกลายเป็นการลดต้นทุน
ใช่ครับ
ทั้งที่เราใช้เพิ่มคู่นี้ทำไมน้องแอร์ถึงบอกว่ามันลดต้นทุนเพราะว่าอะไร
ราคามันไม่ได้ว่าแพงอะไรขนาดนั้นนะครับ
เออ
ไม่ได้แพงเวอร์
ราคามันไม่ได้แพงเวอร์ใช่ไหม
ครับ ครับ มันไม่ได้แพงเวอร์ใช่มันได้เกินตัวเขาอะครับ
และแต่ผลผลิตที่มันได้ มันได้เกินตัวเขา
ได้เกินตัว
แล้วปุ๋ยทางดินน้องแอร์มีการ เปลี่ยนแปลงมีการปรับยังไงแบบไหนไหม
ก็เดือนหนึ่งอะครับเดือนหนึ่งพยายามใส่เขาทีหนึ่ง
เดือนหนึ่งจะใส่ทีหนึ่ง
ครับ
ใส่เยอะมากน้อยกว่าปกติกว่าแต่ก่อนที่เคยทำแบบไหนยังไง
จะปกติมันใส่10อย่างเงี้ยครับก็ผมก็ใส่ไม่เยอะครับใส่แค่ลายๆหน้าดินประมาณ
ครับ
ครึ่งหนึ่งอะไรครับผมก็ใส่ตัดมาครึ่งหนึ่งเลยจากที่เคยซื้อมา10ก็เหลือ5อะไรเงี้ยครับ
อ๋อนั่นหมายถึงว่าคือลดปริมาณปุ๋ยดินนะตั้งเนี่ยครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งเลยครับ ก็แค่ใส่ให้เขารู้สึกเฉยๆว่าเราใส่ปุ๋ยไปแค่นั้น
<laughs> ใส่เขารู้สึกว่าเราใส่ให้แล้วนะอย่างนี้อ๋อก็คือลดปุ๋ยทางดินอีกครึ่งหนึ่งอาจจะอย่างนี้ได้ลดแน่ๆต้นทุน
ใช่ ครับ ใช่
แล้วบางคนกลัวว่าเอ้ยมาแบบเอ้ยใครบอกขายยังไงก็ดีสิใครมาอะไรก็ดีสิแต่ว่าถ้าไม่ใช้ถ้าไม่เห็นกับตัวเองจะไม่รู้เลยอย่างน้องแอร์ใช้มาตลอด4
ใช่ ใช่ครับ
ปีอยากให้น้องแอร์ฝาก สักหน่อยว่ามีเกษตรกรถ้าไปเจอไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับ World Plant สูตรไอออนกับ World Plant ไคโตซานถ้าไปเจอแล้วให้ลองใช้ได้เลยแบบไหนลองฝากดิน้องแอร์
ก็คนที่ยังไม่เคยได้สัมผัสของใหม่ๆครับก็ลองเปิดใจสักนิดนึงครับ
อืม
ของที่ตัวเองใช้ครับมันอาจ จะดีกว่าชาวบ้านอยู่แล้วแต่ก็ต้องมาดูครับว่าต้นทุนมันยังไง
อืม อ่า
ผมเป็นชาวสวนนะครับก็ต้องคำนึงว่าต้นทุนมันมากหรือมันน้อยยังไงไม่ใช่ว่าปีนี้ครับเราลงทุนสัก500,000เราได้เงินล้าน
อ่า อ่า
มันก็ครึ่งๆครับแต่
ครึ่ง
ถ้าวันนี้เราลงทุนสัก200,000 นิดๆได้เงินล้านกว่าไงครับ
อ่า อ่า
มันก็มากกว่าหรือเปล่า
มันก็มากกว่ามันเหลือกำไรมากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมงั้นนี่
ใช่ ครับ ไม่ต้องไปอะไรกับ ควรที่จะคำนึงต้นทุนนะครับ
อ่า
ไม่ได้ไปคำนึงว่าผลผลิตมันมากหรือน้อย
อืมนะครับนี่คือเสียงจริงของเกษตรกรที่ทำมาเองทำเองนะครับน้องแอร์เห็นหนุ่มๆอย่างเงี้ยทำมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ได้ทดลองใช้ได้มั่นใจแล้วว่าคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับ World Plant สูตรไอออนแล้วก็ World Plant ไคโตซานของบริษัท World Class Innovation เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าแบบ
การันตีด้วยตัวเขาเองนะครับ
การันตีด้วยตัวเขาเอง
ใครใช้ถ้าได้ใช้อะครับมันก็ต้องมีครั้งต่อไปแน่นอน
อืม
ไม่ต้องฉีดเยอะครับ
ครับ
ถ้าลองก็ต้นกับต้นเลยครับถ้ากลัวเปลือง
อ่า อ่า
ลองต้นกับต้นเลย
อ่าไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อน้องแอร์ไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อ
เห็นความแตกต่างแน่นอน ครับ
รอให้ต้นไม้เขาเป็นคนบอกใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องเยอะเลยครับ
เออให้ความชัดเจนมันต้นไม้มันแสดงออกมาเองนะครับเพราะของวันนี้นะ เราโกหกกันไม่ได้ครับ
ใช่ครับไม่โกหกไม่ได้
ใช่ไหม ใช่นะวันนี้ก็นะครับต้องขอขอบคุณน้องแอร์มากที่ได้เปิดสวนลำไยนะครับซึ่งตอนนี้ลำไยเนี่ยก็ยังเขาเรียกว่ายังไม่เต็มที่
ยังครับ
ยังไม่ได้ที่จะเก็บแหมไม่งั้นจะลาปากผมนะ <laughs> ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสักกี่วัน10 วันได้ไหม
ได้ประมาณ10 วันครับ
ประมาณ10 วัน10 กว่าวันก็ถึงจะเก็บนะในช่วงนี้เขายังจะขยายได้อีกเยอะนะแล้วครั้งล่าสุดจะฉีดอีกเมื่อไหร่จะฉีดแบบอีกไหม
เพิ่งฉีดไปวันนี้ครับเดี๋ยวอีก 2 วันจะฉีดลงดิน
อ๋อเพิ่งฉีดไปวันนี้ อ๋ออีก2 วันฉีดลงมีเทคนิคการฉีดลงดินด้วยน้องแอร์เอาบอกนิดนึงเทคนิคฉีดลงดินเพื่ออะไรยังไง
ฉีดลงดิน ฉีดลงดินเนี่ยก็จะ
ไอ้คู่นี้นะไอ้คู่นี้
ครับคู่นี้ครับ
อ่ะฉีดลงดินเพื่อ
ปกติก็ขวดกับซองก็ขึ้นลูกแต่ผมก็จะเอา2 ขวด2 ซองน้ำ1,000 ลิตร
2 ขวด2 ซองน้ำ1,000 ลิตร
ใช่
ฉีดลงดิน
ฉีดลงดิน
อ๋อในช่วงที่ก่อนเก็บเนี่ย
ใช่ครับมันจะ เพิ่มน้ำหนักให้เขา
นั่นนี่ไงเทคนิคเนาะเมื่อกี้ไม่ยอมบอกกลัวคนอื่นรู้แน่เลย
เพิ่มน้ำหนักให้เขา
<laughs> อ๋อฉีดลงดินก็สามารถทำให้ลำไยจะเพิ่มน้ำหนักเพิ่มเนื้อได้เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังสร้างแป้งสร้างน้ำตาลอย่างเยอะ
ครับ ใช่ใช่ครับ เขา
นะ
จะกินอาหารได้
โอ้
เร็ว
โอ้ นะครับนะนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะวันนี้เราฝากไว้เลยครับใครที่ยังไม่กล้ายังไม่คิดที่จะกล้าลองใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับขอให้ต้นไม้เป็นคนบอกครับลองใช้ดูบริษัท World Class Innovation ของเรานะครับรับประกันความพอใจแน่นอนครับถ้าใช้แล้วไม่ดีจริงเอาซองเปล่าเอาขวดเปล่ามาคือเราคืนตังค์เลย
อย่าไปเททิ้งนะครับเอา
เอามาคืนได้เลย
เอามาคืนได้เลย
<laughs> ถ้าเกิดใครใช้แล้วไม่ดีจริงนะแต่ว่าใช้ตามที่เราแนะนำใช้ตามที่เราเพราะของเราใช้เนี่ย1 ขวด1ขวด1ซองต่อน้ำ1,000 ลิตรบางครั้งบางช่วงเวลาน้องแอร์บอกว่าเหลือครึ่งหนึ่งด้วย เหลือครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งขวดครึ่งซองนั่นหมายถึงว่าปกตินะไอ้คู่นี้น้ำ1,000
ครึ่งขวดครึ่งซอง
ลิตรกลายเป็นน้ำ2,000 ลิตรเลย
ใช่
นะบางช่วงบางเวลาเพราะฉะนั้นนะสิ่งนี้ก็คือเทคนิคของแต่ละคนนะครับที่จะนำไปใช้แต่ว่าใครได้ใช้แล้วรับรองครับว่า
ติดใจแน่นอนครับ
ติดใจแน่นอนนะนี่เนี่ยน้องแอร์มาโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแอร์มากนะครับที่เปิดสวนให้เรานะนี่คือความชัดเจนนะครับตัวจริงเสียงจริงของเกษตรกรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเรามีอะไรมาฝาก
ใครได้ใช้ติดใจแน่นอน ครับ
ท่านผู้ชมได้อีกนะเราจะรีบนำมาให้เผยแผ่ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ครับสำหรับวันนี้ครับโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รวยไวเมื่อใช้ World Plant เกษตรกรทั่วแดน ใช้แล้วร้องโอ้โห ฟักแฟงบวบและแตงโมเผือกมันหัวโตข้าวดกรวงงาม World Plant ของดีแน่นอน มีสูตรไอออน เร่งผลให้โต พูดจริงไม่ใช่คุยโว